ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oned.net ก็ได้ค่ะ
บางทีช่วงที่เราดิ่งหรือช่วงที่เราไม่สบายเราปวด คนที่เขารักเราอ่ะเขาปวดกว่าเราอีกด้วยซ้ำแต่เขาพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อสร้างพลังบวกมาให้เราเอ้ยทำไมคุณนิ้งทำไมอยากตายเรารักษากันมาถึงขนาดนี้แล้วเรารอดมาถึงขนาดนี้แล้วทำไมเราไม่สู้ต่อทำไมเราไม่ขอบคุณตัวเองเคยขอบคุณตัวเองบ้างไหมเปลี่ยนตัวเองเถอะเราไม่สบายก็ตัวเราเนาะเราอย่าทำให้คนอื่นไม่สบายไปอีกคนนึงนิ้งก็เลยเริ่มเปลี่ยนตัวเอง จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็คือยังต้องตรวจเลือดทุกเดือนนะคะก็เดือนละครั้งนะคะเพื่อดูว่ายาเคมีบำบัดที่ตัวเองทานเนี่ยคุมโรคอยู่หรือเปล่าโรคทางเดินอาหารที่ต้องไปทำบอลลูนขยายอาจารย์หมอบอกว่าถ้ามีอาการค่อยกลับไปแต่ว่าโรคอื่นๆยังเหมือนเดิมทุกอย่างล่าสุดที่ไปตรวจเลือดนะคะยาเคมีบำบัดเนี่ยไปกดไขกระดูก เกล็ดเลือดกับเม็ดเลือดขาวนิ้งตก อาจารย์หมอก็เลยให้ลดยาเคมีบำบัดเหลือ4เม็ด นะคะเพื่อให้ เลือดขึ้นมาแล้วก็ไปตรวจภายใน2อาทิตย์พอขึ้นมา2อาทิตย์ค่าเลือดขึ้นพอค่าเลือดขึ้นในอนาคตก็ต้องขึ้นเป็น6เม็ดถ้านิ้งทาน4เม็ดเนี่ยก็อาจารย์หมอเขาก็กลัวนะคะว่าแบบนิ้งอ่ะจะคุมโรคอยู่ไหมยาที่ทานอยู่นิ้งรักษาแบบคนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะก็ต้องทานยาเพราะว่านิ้งอ่ะให้ เคมีบำบัดไม่ครบ8ครั้งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนิ้งต้องได้รับยาเคมีบำบัด8ครั้งแต่ว่านิ้งได้แค่4ครั้งเพราะว่าทุกครั้งที่ให้เคมีบำบัดเนี่ยนิ้งก็จะแบบเหมือนกับติดเชื้อไม่สบายอยู่ทีหนึ่งเป็น C. diff เป็น CMV เป็นลำไส้เป็นแผลถ่ายเป็นเลือดอะไรต่ออะไรซึ่งอาจารย์หมอก็เลยตัดสินใจว่าให้หยุดทำเคมีบำบัดแล้วให้ทานเป็นทานยาแล้วก็ตรวจเลือดเอาค่ะบอกได้เลยว่ากำลังใจเนี่ยของนิ้งอ่ะมาจากพี่ใหญ่ แล้วก็ครอบครัวป๊าป๊าหม่าม้านี่3ท่านนี้สำคัญแล้วก็ลูกพี่ลูกน้อง จะคอยโทรมาถามจะคอยคุยน้องชายทุกคนให้กำลังใจนิ้งก่อนนะคะซึ่งช่วงที่นิ้งเป็นแรกๆนิ้งบอกได้เลยว่านิ้งเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าไปด้วยเพราะว่าคนเราที่เคยแข็งแรงแล้วก็แบบเหมือนออกกำลังกายตลอดแล้วก็ไม่คิดว่าแบบชาตินี้ฉันจะต้องเข้า ICU มีท่อออกซิเจน เดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน ทำให้เราแบบเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ข้างกายคือพี่ใหญ่ให้ก่อนป๊าป๊าหม่าม้า น้องหนุ่มเจยุ้ยทุกคนแบบ จะคอยให้กำลังใจนิ้งแต่ว่ามันเติมไม่เต็มนิ้งบอกได้เลยว่าตัวเราอะเติมไม่เต็มด้วยโรคซึมเศร้าเราก็ต้องรักษาทางยาปรึกษาหมอคุยก่อนนะคะแล้วก็ทานยาของอาจารย์หมอนะคะก็ไปปรึกษาทานยาพี่ใหญ่ก็เหมือนกับพยายาม motivate ให้นิ้งมีความสุขพยายามทั้งๆที่ตัวเองอะคนเฝ้าไข้เนี่ยบอกเลยนะคะว่า เห็นเขาดูนิ่งๆเฉยๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะอาจจะหนักกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่าเขาต้องรับอารมณ์จากเราที่เราแบบเป็นน่ะบางทีช่วงที่เราดิ่งหรือช่วงที่เราไม่สบายเราปวด คนที่เขารักเราอะเขาปวดกว่าเราอีกด้วยซ้ำแต่เขาพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อสร้างพลังบวกมาให้เราแล้วเราเนี่ยไปเห็นเขาเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยพี่ใหญ่เขาแบบ เข้มแข็งจังเลยทำไมเรายังแบบ ทำตัวแบบอย่างนี้อะพอเห็นเขาก็รู้สึกว่าสงสารเขาสงสารพี่เขา สงสารป๊าป๊าหม่าม้าที่แบบ เห็นเราเป็นแบบนี้ทำไมเราไม่ พลิกตัวเองขึ้นมาแล้วก็เข้มแข็งบ้างเพื่อคนที่เขาอยู่ข้างๆเราอ่ะเขาจะได้มีความสุขมากขึ้นเขาจะได้ ไม่เศร้าไปกับเราบางทีเขาคนดูแลเราอ่ะเศร้ากว่าเราด้วยซ้ำอ่ะเราต้องเข้มแข็งให้กันและกันนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่เคยคิดเราคิดแค่ว่าเฮ้ยเราป่วย เขาต้องดูแลเราบางทีเราไม่เคยคิดนะว่าจริงๆเขาป่วยด้วยหรือเปล่าบางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้ากว่าเราด้วยซ้ำแต่เขาพยายามจะ ปรับ พลังบวกให้เราเพื่อให้เราเนี่ยดีขึ้น คนที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยแล้วไม่สบายอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ใหญ่ไม่อยากให้นิ้งทำมากเพราะว่าพอทำแล้วเราแบบเป็นคนที่แบบว่าทุกอย่างจะต้อง perfect ทำแล้วต้องเสร็จเดี๋ยวนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วเป็นคนเครียดง่ายเพราะว่าถ้ามันไม่สวยมันไม่ดีมันไม่อะไรอย่างเงี้ยนิ้งจะแบบ ไม่อยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ไม่ดีนิ้งก็จะต้องแพ็คเองคนเดียวแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมคะก็แบบ พี่ใหญ่ก็เลยแบบไม่อยากให้ทำแต่ในช่วงแรกพอตอนหลังก็รู้สึกแบบเราผ่อนคลายมากขึ้นค่ะตอนนี้ก็ทานได้ปกติแต่ว่าต้องทานคำเล็ก เล็กลงแล้วก็เคี้ยวให้มากขึ้นแล้วก็ค่อยๆกลืนไม่ใช่ว่าแบบทานคำใหญ่เคี้ยวแล้วรีบกลืนเพราะว่ามันก็จะติดเหมือนกันนะคะก็ทานได้ปกติ แต่ว่าร่างกายตัวนิ้งอะนิ้งว่านิ้งประมาณ 8-90 ตัวนี้นะคะแต่ว่าพี่ใหญ่บอกว่าไม่ใช่นิ้งแค่70แต่ใจมันไปก่อนนะคะซึ่งแบบ จริงๆช่วงแรกๆถ้าใครดูโซเชียลจะเห็นเวลานิ้งให้เลือดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนิ้งก็จะแบบ เศร้าอ่ะ เพราะว่าการให้เลือดช่วงให้เลือดเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ มันก็มีขั้นเนื้อขั้นตัว ก็จะมีการฉีดยาแก้แพ้ก่อนเพราะไม่ใช่เลือดเราเนาะก็เป็นเลือดของคนอื่นที่เขาบริจาคมา แล้วก็มาใส่ในร่างกายเรา เขาก็ต้องฉีดแก้แพ้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ในช่วงที่ให้เลือดก็ต้องมาวัดอุณหภูมิมาดูว่าเราเป็นอะไรไหม บางทีก็เป็นไข้ บางทีก็ไม่สบายตัว แต่ก่อนเนี้ยนิ้งเป็นคนที่แบบเหมือนกับ คิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายทานอาหารที่ดี แล้วก็มีความสุขกับการไปบิน เรามีความสุขมาก แล้วทุกอย่างก็คิดว่า เอ้ย เราแบบคงไม่เป็นอะไร พอวันหนึ่งเรามาไม่สบายหนักๆถึงขั้นเฉียดตาย ใช้คำว่าเฉียดตาย แล้วทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าบอกได้เลยว่ามันไม่หายจากโรคนี้ แต่ตัวนิ้งเนี่ยเหมือนกับ มานั่งคิดใหม่ เหมือนบอกตัวเองใหม่ เคย เขียนด้วยนะคะ ตอนอยู่ในห้อง ICU เขียนว่าอยากตาย ซึ่งแบบ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะแล้วก็แบบพี่ใหญ่เขาก็แบบเหมือนกับให้กำลังใจนิ้งมาก พอให้แล้วก็บอกว่าอาจารย์หมอก็น่ารักมาก อาจารย์หมอเอกพันธ์ที่รักษาโรคเลือด ก็กลายเป็นอาจารย์หมอที่รักษาจิตเวชให้ด้วย ก็คือบอกว่า เอ้ยทำไมคุณนิ้งทำไมอยากตาย เรารักษากันมาถึงขนาดนี้แล้ว เรารอดมาถึงขนาดนี้แล้วทำไมเราไม่สู้ต่อ แล้วก็มีหนังสือ พี่ใหญ่ก็ซื้อหนังสือให้อ่าน แล้วก็นี่ก็อ่าน แล้วก็ดู YouTube ดูอะไรดูนู่นดูนี่ ก็ได้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไม เรา ผ่านมาแล้ว ชีวิตเรารอดมาถึงขนาดนี้ ใช้คำว่าเฉียดตายเจาะคอมาแล้ว ซึ่งแบบถ้าติดเชื้ออีกเชื้อหนึ่งเนี่ยนิ้งตายแน่นอน แต่ว่า นิ้งรอดมา ทำไมเราไม่อยู่ต่อ เพื่ออีกหลายๆคน ทำไมเราไม่ขอบคุณตัวเอง เคยขอบคุณตัวเองบ้างไหม ที่นิ้งอ่าน นิ้งก็รู้สึกว่า เอ้ย แปลกจัง มันคืออะไรขอบคุณตัวเอง ทำไมเราไม่ขอบคุณลมหายใจของเราอะ ที่เรามีโอกาสได้หายใจในแต่ละวัน ที่แบบ เฮ้ย เราแบบ มีความสุขจังเลย หายใจแล้วแบบสดชื่น อย่างเงี้ย ทำไมเราไม่ขอบคุณขาเรา ที่แบบว่า ให้เราก้าวเดินไปไหน ทำไมเราไม่ขอบคุณมือที่ตักอาหารอร่อยๆให้เรา คือเหมือนกับเราปรับความคิดเราใหม่ว่าแบบ เราอุตส่าห์รอดชีวิตมาทุกวันนี้ได้ ทำไมเราถึงไม่ทำอะไรดีๆ คิดอะไรที่มันดีๆ ให้มีความสุข ทุกคนจะบอกว่าพี่นิ้ง พี่นิ้งไม่สบายจริงเหรอ ทำไมพี่นิ้งเดินเนี่ย พี่นิ้งแบบเมา ทำไมพี่นิ้งมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบอกว่า จริงๆแล้วร่างกายเราอะ เราแยก ใจกับกายออกไป กายเราป่วยแต่ใจเราไม่ป่วยนะใจเราแบบเราก็รักษาทางโรคซึมเศร้าเราก็รักษาไปแต่ใจจริงๆข้างในของเราเนี่ยเราต้องสร้างความสุข ให้ข้างในเราก่อนพอเรามีความสุขเนี่ยมันก็จะส่งไปทางร่างกายของเราให้ มีพลังมีความสุขขึ้นมาเนี่ยค่ะก็คือให้แยกกายกับใจให้ได้ กายป่วยปวดขา ทานยาแก้ปวดปวดหัวทานยาแก้ปวดเมื่อยนั่งอย่างเงี้ยค่ะใจอย่าป่วย ให้ร่างกายป่วยอย่างเดียวจิตใจต้องเข้มแข็งจิตใจนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะใจมันสั่งได้หมดว่าแบบเราจะซึมเศร้าเราจะแบบเป็นอะไรถ้าบางทีนิ้งแบบนั่งๆอยู่แล้วนิ้งรู้สึกแบบเฮ้ยมันเริ่มดิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนิ้งก็จะแบบลุกเลยลุกขึ้นมาแล้วเปลี่ยน activity ตัวเองไปทำอะไรซึ่งให้เปลี่ยน จากนั่งเป็นเดินทำนู่นทำนี่ให้รู้สึกว่า เราปรับอารมณ์ปรับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองใหม่หลังจากที่แบบดีขึ้น เคยเห็นพี่ใหญ่ร้องไห้หนักๆก็แบบ เราก็ไม่ได้บอกเขานะว่าเห็นเขาร้องไห้หนักๆเขาบอกเขาไม่ได้ร้อง แต่นิ้งก็แบบ อันนั้นแหละทำให้นิ้งอะปรับตัวเองว่าแบบ ทำไมเราทำให้คนที่รักเราอะ เสียใจ มากขนาดนี้มันไม่ดีเลย เปลี่ยนตัวเองเถอะเราไม่สบายก็ตัวเราเนาะเราอย่าทำให้คนอื่นไม่สบายไปอีกคนนึงนิ้งก็เลยเริ่มเปลี่ยนตัวเอง มาเป็นแบบตื่นเช้ามานะคะก็แบบ มองกระจกนิ้งทำแบบตื่นเช้ามาแบบ ตื่นมาเสร็จนิ้งหายใจเลยนิ้งบอกเฮ้ยขอบคุณลมหายใจที่แบบเฮ้ยเราตื่นมาเราได้หายใจอ่ะ อุ๊ยลมหายใจเย็นมันมีความสุขมากเลยแบบ ลมที่มันเข้าออกมันเย็นมากรู้สึกมีความสุขที่สร้างออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเราเราแบบ มีร่างกายที่ดีมีขาที่เดินได้ถึงจะไม่แข็งแรงเท่าคนอื่นเราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาแข็งแรงเราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาแบบ ไม่สบายอีกโรคหนึ่งเพราะว่าตัวเราก็เป็นของเราแบบนี้เป็นโรคของเราแบบนี้นิ้งอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะอยากให้คือไม่ต้องให้นิ้งเป็นตัวอย่างก็ได้ก็คือมองในแง่บวกนะคะว่าแบบ เราไม่สบายก็รักษาไปละกันอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปโทษอะไรทั้งสิ้นเราแค่มองวันนี้อยู่กับวันนี้ นาทีนี้ก็พอว่าเราไม่สบายเราปวดขาเราก็ทานยาแก้ปวดเราเมื่อยเราก็นั่งเราเป็นอะไรเราก็รักษาแบบนั้นมองแค่วันนี้อย่าไปมองถึงอนาคตว่าแบบเฮ้ยอนาคตเราจะแบบ หายไหมเราจะตายหรือเราอย่าไปมองมองแค่วันนี้รักษาณตอนนี้ก็พอเนี่ยค่ะ